สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้นะคะ ก็รอตักบาตรอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ รอตักบาตรอยู่ที่หน้าบ้านเดี๋ยวก็พระก็มาแล้วเนาะเพิ่งเปิดร้านนะคะเพิ่งเปิดร้านได้สามวันเนาะโอ้โห หมอกขึ้นแล้วนะคะหาเช็ดโต๊ะลูก นี่ก็หลานสาวนะคะ มาเปิดร้านแล้วเนาะ เปิดร้านแต่ว่าดูสิ ทางภูเขานะคะ ทางภูเขามีหมอกขึ้น เดี๋ยวดูซิพระมายัง มีหมอกขึ้นสวยงามมากเลยนะ ฝนตกนะคะ เช้านี้ฝนตกแต่ดีที่ตกแล้วหยุดเร็วนะคะ ตกแป๊บเดียวก็หยุดแล้วเนาะ เห็นภูเขาไหมคะ หมอกกำลังขึ้น ฝูงนกกำลังบินออกหากิน อีกหน่อยก็ปกคลุมภูเขาแล้วไม่เห็นภูเขา นะกำลังเริ่มขึ้นนะคะ ที่มันมีไอ ขึ้นนั้นน่ะ มันจะเป็นหินนะ เอฟ ซี มันจะเป็นก้อนหิน เดี๋ยวรอตักบาตรด้วยกันนะคะ มีแต่เสียงนกเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าออกทำมาหากิน อันนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะร้าน ร้าน ร้านค้าแม่ลูกอ่อนเนาะร้านค้า ร้านค้าแม่ลูกอ่อนนะคะ เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ไป ทำงานไม่ได้เนาะ พระมาแล้วค่ะ สาธุ สาธุ ทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ ต้องหาไม้มาค้ำมะละกอเนาะนี่ ต้น ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กแต่ว่า ลูกมันใหญ่มากเลยนะ ลูกมันใหญ่แล้วก็ลูกมันสวยด้วย นี่ อ๋อ อันนี้คือมันขึ้นใหม่นะ นี่มันหักไปแล้วนะคะ เอฟ ซี อุ้ยไม่ได้จะเอาอันนี้ นี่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 ได้แล้วได้แล้ว นี่ เอฟ ซี บอกว่าเอาไปต่อนะ ไม่ได้จะเอากลับไปต่อเนาะ ต่อต้นที่มันไม่ออกลูก มันจะได้ออกลูกดกๆแบบนี้ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้คือมันหนักลูกมันนะ เอฟ ซี มันหนักลูกมันแล้วมันก็หักนะ มันหักแบบนี้เลยเพราะว่าเรามัดไม่ได้เอาไม้ใส่เนาะ มันต้องเอาไม้มาใส่นะ มันต้องมัดแล้วเอาไม้มาใส่ ถ้าแบบนี้มันก็หักอยู่ดีนะ ถ้าเรามัดแบบนี้ ดูนะ มันจะไม่หักได้อย่างไรนะ ต้นเล็กเล็กเท่าแขนนะ แต่อุ้มลูกดกมากเลยนะ ยิ่งลูกมันใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ น้ำหนักมันก็ยิ่งเพิ่มเนาะ น้ำหนักมันก็ยิ่งเพิ่ม ทางนี้จะเป็นกอไผ่นะ กอไผ่อุ้ยหน่อไม้ทั้งเบิดพี่น้องเอ้ยอยากได้เอาไปทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองเนาะ เดี๋ยวตัดต้นกล้วยก่อนนะมันใหญ่ โอ้ ไหน ลงไปทางไหนล่ะ ตัดทิ้งนะมัน มันใหญ่โอ้โหใบมันสวยมาก ใบมันสวยสวย กล้วยนี่นะโตไวขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะนี่ ไม่ได้ขยายพันธุ์ด้วยหน่อนะ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด โอ้ ใบมันสวยจังเลย เพราะว่ามัน ให้มะพร้าวมันโต มะพร้าวมันจะได้ ยึดดิน ต้นมะพร้าวมันจะได้ยึดดินไว้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ขึ้นยาก ก็จะหาไม้ค้ำ ค้ำต้นมะละกอ ไม่รู้ว่าจะค้ำได้หรือ ไม่งั้นมันมันจะหัก มันจะหักเพราะมันหนักลูก เราต้องค้ำแบบนี้นะ ถ้าเรามัดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ มันหักอยู่ดี ต้นมะละกอนี่นะ สี่ปีแล้วนะนี่ เราต้องค้ำแบบนี้ เชือกก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ย เชือกก็ดูเหมือนมันจะหมดอายุแล้วนะเนี่ย ต้องหาเชือกใหม่มา ไม่ได้ไม่ได้ หอยก็กิน มัดแบบนี้ ต้องเอาไม้ดามแบบนี้เนาะ มันถึงจะอยู่ ไม่งั้นก็หัก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ